Bonjour สวัสดีค่ะทุกคน Bonjour พิงกี้
Bonjour ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โมก็มีแขกรับเชิญพิเศษเป็นเพื่อนของโมที่ชื่อว่าพิงกี้ค่ะ พิงกี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่เคยได้เรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ อยากให้พิงกี้แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิงกี้นะคะ ก็เอ่อตอนนี้นะคะก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทเอกชนนะคะ แล้วก็ตอนเรียนปริญญาโทนะคะ ก็ได้รับทุนให้ไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสเมืองตูลูสนะคะ ก็คือมหาลัย Toulouse One นะคะ University of Toulouse One นะคะ ก็ไปเรียนสาขากฎหมายระหว่างประเทศนะคะ จะเน้นทางด้าน International Business Law นะคะ ค่ะ ก็เรียนช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ นะคะ ค่ะ ก็อธิบายนิดนึงนะคะว่ามหาลัยตูลูสนะคะ เขาจะมีเหมือนสาม campus นะคะ ก็คือตูลูสวันเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับสายสังคมศาสตร์นะคะ ก็จะมีพวกกฎหมาย เศรษฐศาสตร์ แล้วก็รัฐศาสตร์ประมาณนี้นะคะ ส่วนตูลูสทูนะคะ ก็จะเน้นทางด้านสายภาษา สายมนุษยศาสตร์อักษรนะคะ ค่ะ ตูลูสทรีนะคะ ก็คือจะเป็นสายวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับด้านสุขภาพค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืมแล้วตอนที่ไปเรียนไปเรียนเป็นหลักสูตรภาษาอะไร
ค่ะ ก็ไปเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าในช่วงปีแรกที่ที่เราเอ่อเริ่มปรับตัว ก็คือพยายามแบบว่าคุยกับคนฝรั่งเศสด้วย แล้วก็ถ้ามีคลาสไหนที่สอบเป็นฝรั่งเศสเราก็จะไปเหมือน sit in ก็คือไปนั่งฟังเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พิงกี้นะคะก็เป็นนักเรียนทุนฟรองโกไทยนะคะ รุ่นเดียวกับโมนั่นเอง แล้วอ่ะ ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าตอนที่พิงกี้ตัดสินใจทำไมถึงเลือกที่จะไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ ก็ย้อนไปนิดนึงแล้วกันว่าตอนปริญญาตรีนะคะ ก็คือเรียนคณะนิติศาสตร์จุฬานะคะ ซึ่งเอ่อเรียนเอ่อสาขากฎหมายระหว่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีความสนใจเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับพื้นฐานทางด้านกฎหมายของฝรั่งเศสด้วยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยค่ะ ก็ได้รับอิทธิพลจากกฎหมายฝรั่งเศสมาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นประเทศที่มีการ น่าจะมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับด้านกฎหมายระหว่างประเทศที่ดีอะค่ะ ก็เลยเริ่มสนใจตั้งแต่ช่วงปีสามขึ้นปีสี่อะค่ะ
แล้วพออย่างพอเริ่มสนใจแล้วค้นหาข้อมูลเรื่องการศึกษายังไง
ค่ะ ก็ในช่วงขึ้นช่วงปีสามขึ้นปีสี่นะคะ ก็ plan ไว้เลยอะค่ะว่าเราอยากจะได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศในด้านกฎหมาย ก็เลยลองหาข้อมูลหลายๆทุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็จนไปเจอเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าเป็นเว็บไซต์ที่แนะแนวการเรียนต่อต่างประเทศ เขาก็จะใส่ ชื่อ list ทุนต่างๆไว้นะคะทุนปริญญาโทแล้วทีนี้เราก็เห็นว่ามันมีทุนฟรองโกไตนะคะซึ่งเป็นทุนของสถานทูตของรัฐบาลฝรั่งเศสนะคะที่แบบให้ทั้งค่าใช้จ่ายรายเดือนแล้วก็ค่าการศึกษาด้วยก็รู้สึกว่าเออเป็นทุนที่น่าสนใจก็เลยลองดูตั้งแต่ช่วงขึ้นปีสี่อะค่ะแล้วก็เริ่มเตรียมตัวพวกสอบภาษาสอบภาษาอังกฤษหรือว่าเตรียมเตรียมตัวดูเอกสารที่ที่จำเป็นที่เราจะต้องเขียนใบสมัครเนี่ยค่ะ ค่ะ
ก็คือเรารู้สึกว่ามันมีทุนรองรับก็เลยเลือกไปทางฝรั่งเศสมากกว่าแล้วพอแล้วตอนนั้นค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับมหาลัยยังไงบ้าง
ค่ะก็ ตอนตอนแรกนะคะจริงๆไม่ได้แบบมีความรู้อะไรเกี่ยวกับมหาลัยในฝรั่งเศสเท่าไหร่แต่ว่าก็คือพอจะมีรุ่นพี่ที่ที่ไปเรียนด้านกฎหมายอยู่บ้างอะค่ะก็เลยลองถามรุ่นพี่ที่เขาได้ทุนฟรองโกไตแบบก่อนหน้าเราแล้วก็ไปเรียนกฎหมาย
อืม
เราก็ได้คำแนะนำที่แบบเยอะเยอะมากแล้วก็ดีมากๆค่ะก็คือเราก็เลยเหมือนเข้าไปในเว็บไซต์ของมหาลัยที่เราสนใจแล้วก็ไปดูคอร์ส syllabus ของแต่ละมหาลัยอะค่ะแล้วก็ดู requirement ต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเออตูลูสเนี่ยเป็นแบบมหาลัยที่เออมีมีคอร์สที่น่าสนใจที่แบบว่าตรงกับสิ่งที่เราอยากจะเรียนนะคะ
อืมโอเคแล้วตอนนั้นเอ่อก่อนที่จะไประดับภาษาฝรั่งเศสเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เริ่มจากศูนย์เลยนะคะก็คือเป็นแบบเดอร์สุดๆค่ะเพราะว่าไม่เคยมีความรู้พื้นฐานอะไรเลยนะคะเกี่ยวกับฝรั่งเศสก็คือพอเรียนจบปีสี่ใช่ไหมคะก็คือพอรู้ว่าเราได้ทุนเนี่ยก็ทางสถานทูตนะคะเขาก็จัดคอร์สสอนภาษาฝรั่งเศสให้ซึ่งเป็นเหมือน
ส่วน อืม
intensive course เพราะว่าต้องเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยค่ะประมาณสองเดือนก่อนไปเรียนค่ะ
อืม อืม
ก็คือเรียนในตอนนั้นแล้วก็ ก่อนเดินทางก็คือเหมือนมีการสอบวัดระดับภาษานิดนึงนะคะก็คือ เอ ที เอ เอฟ ก็สอบได้ประมาณเบอังค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเราอาจพอมีพื้นฐานไปใช้ชีวิตได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืมแล้วตอนนั้นไม่กลัวหรอแบบว่าตอนที่ก่อนไปอ่ะภาษาก็ยังเออยังพูดไม่ได้ใช่ไหมแล้วเราก็ตัดสินใจไปในประเทศที่เขาแบบว่าค่อนข้างใช้ภาษาของประเทศเขาด้วยอ่ะ
จริงๆก็กังวลเหมือนกันนะคะคือเราตอนแรกเราก็คิดว่าเขาก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษบ้างหรือว่าเออถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้มันก็น่าจะ survive ได้ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ก็คือคิดว่าไอการที่เราสอบผ่าน บี วัน เนี่ยค่ะก็อาจจะช่วยบ้างในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็ตอนแรกไม่ได้กังวลขนาดนั้นจนจนกระทั่งไปถึงที่นู่นจริงๆค่ะ
แล้วแบบเคยไปฝรั่งเศสมาก่อนหน้านั้นเปล่าแบบก่อนหน้าที่จะไปเรียนรู้จักประเทศฝรั่งเศสประมาณไหนบ้างคะ
คือไม่เคยไปฝรั่งเศสค่ะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะไป คือก่อนหน้านี้ก็จะไปแต่ประเทศแบบในเอเชียอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็คือรู้จักฝรั่งเศสก็คือผ่านแบบว่าอินเทอร์เน็ต
อืม
ค่ะ ก็ดูข้อมูลดูอะไร YouTube หรือว่าเว็บไซต์อะไรเงี้ยก็คือรู้จักผ่านทางนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบฟังคนอื่นพูดมาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก่อนแบบว่าเรามีความคาดหวังอะไรปะแบบ ตอนก่อนที่จะไปอ่ะคาดหวังว่าจะเป็นยังไงประเทศฝรั่งเศสจะเป็นยังไงแล้วไปถึงแล้วมันเป็นอย่างที่คิดไหมไหม
ก็จริงๆก่อนก่อนจะไปนะคะเราก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนกับว่าทุกอย่างเขาน่าจะ เออเป็นไปตามแบบแผนหรือว่าแผนที่เซตไว้อะไรแบบนี้แบบไม่ไม่น่าจะใช้ชีวิตยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เลย <laughs> ตอนที่ไปถึงวันแรกก็คือเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เลยตั้งแต่วันแรกที่ลงเครื่องค่ะ เพราะว่าเออจะเป็นเรื่องหอพักนะคะก็คือเหมือนตอนแรกเนี่ยพิงกี้ก็ได้ ใบรับรองจากหอพักหนึ่งที่อยู่ใกล้มหาลัยอยู่ในตัวเมืองนะคะ
อืม
ก็เขาก็บอกว่าเราได้อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยก็บอกรายละเอียดทุกอย่างแล้วก็แบบโอเคแล้วก็หาข้อมูลเรื่องหอนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วพอวันที่บินไปถึงตูลูสนะคะก็ เอ่อก็มีรุ่นพี่คนไทยนะคะเขามารับแล้วก็พาไปที่หอนี้แล้วปรากฏว่าเอ่อมาดามที่หอก็บอกว่าเราไม่ได้อยู่ที่หอนี้ ก็คือชื่อเราอ่ะใช่ค่ะไปอยู่อีกหอหนึ่งซึ่งเป็นหอที่อยู่นอกเมืองไกลมากประมาณแบบสามสิบสี่สิบนาทีนั่งเมโทรอะค่ะ
อ้าว โอ
ใช่ก็อันนี้ก็เซอร์ไพรส์อันนึงแล้วก็ทีนี้มาดามเขาก็บอกว่าเออเราต้องไปติดต่อเอาเองอะไรเงี้ยค่ะเขาก็
้
เขาเหมือนกับว่าเราทุกอย่างเราต้องทำเองประมาณนี้ก็แต่ว่ายังโชคดีที่ว่ามีพี่คนไทยที่เขาแบบพูดภาษาฝรั่งเศสได้แบบมาช่วยอย่างเงี้ยเขาก็พาเราไปที่หอนั้นแต่ว่าพอไปถึงหอนั้นหอนั้นก็ปิดค่ะ
อืม
<laughs> คือเขาปิดทำการพอดีในวันนั้น แล้วก็คือแบบว่าเหมือนที่ทำการเขาไม่ได้เปิดทุกวันแล้วเขาก็เปิดเป็นบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในครั้งแรกที่ไปถึงก็เลยแต่ว่า
อืม ไปถึง
ใช่คือแบบโชคดีมาก <laughs> แบบว่าเจอเรื่องแบบเซอร์ไพรส์แต่ว่าดีที่ว่าแบบเออมีพี่คนไทยที่แบบดูแลดีมากๆอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
ช่วยแบบว่าให้ที่พักอะไรแล้วก็ให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยในในตอนนั้นน่ะอาจจะรู้สึกแบบตกใจว่าแบบอุ๊ยเออเรายังไม่มีที่พักอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบของเราก็เต็มไปหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือพอพอเราผ่านมาแล้วเราก็มองกลับไปก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบมันก็น่าจดจำแบบว่าน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่จริงๆการไปอยู่ต่างประเทศการที่รู้จักคนไทยบ้างแบบว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพราะเวลาที่คิดถึงบ้านนะเนาะอยากพูดภาษาไทยอ่ะเราก็จะคิดถึงเพื่อนเราชวนเพื่อนเราไปเที่ยวอะไรแบบนี้เราว่าแบบ
ใช่ใช่
อืมใช่สำคัญมาก
แต่นี่คือโชคใช่ค่ะคือโชคดีมากที่แบบที่เมืองตูลูสนะคะมีพี่คนไทยที่แบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเขาก็แบบคอยช่วยเหลืออะไร
อืม อืมเรารู้สึกว่าแบบพอเริ่มไปอยู่แล้วปรับตัวยากไหม
ก็ คิดว่าสิ่งที่เอ่อทำเราต้องปรับตัวอันดับแรกก็คือเรื่องภาษาเลยค่ะเพราะว่า การที่เราแบบไปซูเปอร์หรือว่าไปซื้อขนมปังไปซื้อกาแฟอะไรเงี้ยคือเขาจะพูดฝรั่งเศส
อืม
กันหมดเลยก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราพูดอังกฤษไปเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะตอบเป็นฝรั่งเศสกลับมาซึ่งเราอาจจะฟังแล้วเราไม่เข้าใจ หรือบางทีก็เลยทำให้แบบไม่สามารถซื้อของได้อะไรแบบนี้ค่ะก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าการที่เราอยากจะ
อืม
เอ่อเป็นเพื่อนกับคนฝรั่งเศสเนี่ยค่ะคือก็จริงๆคนฝรั่งเศสจะมีหลายแบบจะมีแบบที่ว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับคนต่างชาติก็เลยไม่ยังไม่ค่อยเข้ามาคุยกับเราก่อนอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะอยู่กับคนฝรั่งเศสด้วยกันแต่ว่า
ใช่ใช่
เหมือนเราอะต้องเข้าไปหาเขาแล้วก็ต้องพยายามพูดฝรั่งเศสให้ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออภาษาเนี่ยเป็นเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในช่วงแรกที่ไปถึงแต่ว่าทีนี้ก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่ว่าทางทุนฟรองโกไตอะค่ะเขาให้เบิกค่าเรียนภาษาได้ก็เลยพิงกี้ก็เลยไปลงคอร์สเรียนภาษาฝรั่งเศสของ Alliance Toulouse นะคะตั้งแต่ปีที่ไปถึงจนจนจบเลยค่ะก็ลงแบบหลายคอืร์ส
อ ม
รู้สึกว่าเออได้เราก็ได้แบบได้เพื่อนในคลาสด้วยแล้วก็ได้เพื่อนที่มหาลัยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แสดงว่าขยันมากเรียนเยอะ
<laughs> ใช่ค่ะ รู้สึกว่าก็เป็นช่วงที่แบบเออต้องตักตวงให้ได้แล้วก็พยายามเรียนอะไรได้ก็เรียนไปค่ะ
อืมแล้วอ่ะการเรียนที่นู่นเป็นยังไงบ้างแบบว่าในห้องเรียนเขาสอนเหมือนที่เราคุ้นชินกับประเทศที่ประเทศไทยไหม
อ๋ออันนี้จะบอกว่ามันมีความแตกต่างกันเลยนะคะ เพราะว่าคืออันนี้ก็เป็นอีกอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปถึงอะค่ะ คือแบบว่าอาจารย์แต่ละวิชานะคะเขา เขาจะไม่ได้เน้นการสอนจากในตำรา เขาจะเน้นการ ให้ทุกคนนะคะแบบแสดงความคิดเห็นแล้วก็ discuss กัน แล้วก็
อืม
ให้รู้จักคิดแล้วก็ตั้งคำถามในแต่ละเรื่องแบบเหมือนกับให้เราสงสัยสงสัยในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนมาคุยกันว่าเออเราเห็นยังไงเพื่อนเห็นยังไงแล้วอาจารย์เห็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างบางวิชาเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็อาจจะให้ topic มาว่าโอเคแบบใน คลาสต่อไปเราจะคุยกันเรื่องนี้นะแบบว่าเหมือนให้เราไปเตรียมอ่านมาก็อาจจะบอก material อะไรบ้างเนี่ยค่ะก็คือพอเราก็ก็เลยทุกคนก็เหมือนต้องไปเตรียมตัวมา ซึ่งเราก็จะเห็นชัดว่านักเรียนต่างชาตินะคะก็จะมีทั้งยุโรปอเมริกาหรือว่าใน เอเชียก็มีอย่างเงี้ยค่ะหลายประเทศเขาก็ ค่อนข้างกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็กล้าที่จะ discuss กันนะคะโดยที่แบบไม่ได้รู้สึกอายหรือว่ารู้สึกว่าเออเราจะพูดผิดหรือเปล่าแต่ว่าในตอนแรกเนี่ย ก็พิงกี้เองก็ยังไม่ชินกับ
อืม
การเรียนแบบนี้ก็เลยจะอาจจะแบบนั่งฟังดูเขาก่อนว่าเออเป็นยังไงเพราะตอนแรกก็กังวลว่าเออถ้าเราพูดออกไปเนี่ยเออมันจะผิดไหมหรือว่ามันจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเรียนไปหลายๆคลาสเนี่ยก็เริ่มปรับตัวได้ก็รู้สึกว่า เออโอเคก็ถ้าพูดไปแล้วมันผิดก็ไม่เป็นไรแบบเราก็จะได้รู้ในตอนนั้นแล้วก็เพื่อนก็จะได้รู้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เราอาจารย์เขาก็
อืม
open มากๆที่แบบ ที่ที่เราแสดงความคิดเห็นเขาก็จะรู้สึกว่ามันโอเคอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มชินกับการเรียนแบบนี้เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากเพราะว่ามันช่วยให้เราเปิดมุมมองหลายๆด้านแล้วก็ฟังความเห็นที่หลากหลายค่ะ
ก็คือแต่ว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เราได้ยินหลายๆคนพูดนะคะว่าแบบ ที่ฝรั่งเศสเวลาที่เรียนโดยเฉพาะคลาสเชิงแบบนี้ก็คือไปทางสายที่จะต้อง ตั้งคำถามมากๆหรือว่าให้ความคิดเห็นอาจารย์เขาจะค่อนข้างผลักดันให้นักเรียนเนี่ยให้ความคิดเห็นในห้องเรียนแล้วก็จะไม่มีการมาบอกว่าถูกหรือผิดคือเขาจะยอมรับฟัง
อืม
ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อืม
ใช่
เราว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างดีที่นู่นไปแรกๆอาจจะไม่ค่อยชิน
ใช่ใช่ค่ะตอนแรกๆก็จะแบบเขินๆ
แล้วแบบเออรู้สึกว่าเพื่อนๆคนฝรั่งเศสหรือชาวฝรั่งเศสโดยทั่วไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เอออย่างอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นิดนึงว่าเขาจะเหมือนมีสอง type ก็คือเหมือน
อืม
type หนึ่งก็จะแบบว่าอยู่กับคนฝรั่งเศสด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วแต่อีก type หนึ่งก็จะเหมือนกับว่าคุ้นเคยกับคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนที่แบบไปต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะเข้ามาคุยกับเราเหมือนแบบเหมือนกับว่ามันไม่มีกำแพงทางด้านเชื้อชาติหรือว่าภาษาอะไรมากั้นก็คือเขาก็จะเห็นว่าเออเราก็เป็นเด็กต่างชาติคนหนึ่งก็เข้ามาคุยแล้วก็แบบ ให้ความช่วยเหลืออะไรเกี่ยวกับด้านภาษาที่สมมติบางทีเราแบบเออเหมือนเราอ่านอะไรไม่เข้าใจแล้วก็ไปถามเขาได้หรือว่าบางทีก็มีแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยก็มีค่ะก็ก็จะมีแบบสอง type นี้อะไรเงี้ยแต่ก็ก็คือพยายามที่จะเหมือน เออเข้าไปคุยกับเขาก่อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าเราก็จะได้แบบ เออได้ฝึกภาษาด้วยแล้วก็ก็ได้เพื่อนเพิ่มอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนรวมพี่กี้ก็รู้สึกว่าก็จริงๆเพื่อนฝรั่งเศสก็แบบน่ารักนะคะก็โอเคเลย
เราว่าเราเห็นด้วยเลยนะเพราะว่าตอนที่เราไปเรียนอะอย่างหลักสูตรเราเป็นภาษาฝรั่งเศสหมดเลยใช่ไหม จะเห็นได้เลยว่าแบบ
อืม
คนฝรั่งเศสที่ได้ออกไปต่างประเทศหรือว่าได้เคยไปต่างประเทศอ่ะเขาจะค่อนข้างโอเพนที่จะมาคุยกับเราแบบมากกว่า
ใช่
ใช่คือถ้าสมมติเขาไม่เคยได้ไปต่างประเทศเลยเขาจะค่อนข้างอยู่ในกลุ่มคนฝรั่งเศสด้วยกัน
อ่าฮะ
เห็นคือคือเห็นได้ชัดอืมแบบแล้วถ้าถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ตัวเราเองอ่ะจะต้องเข้าไปคุยกับเขาก่อนแต่เขาก็เขาก็ nice นะคือเขาก็จะคุยกับเราแล้วก็ก็คือเป็นเพื่อนกันได้แต่ว่าเราต้องเข้าหาเขาก่อน ใช่
ใช่ใช่เรายิ่งถ้าเกิดเราพูดฝรั่งเศสได้เขาก็จะยิ่งเหมือนแบบเหมือน
อืม
open กับเรามากขึ้นนะในความรู้สึก
ใช่ใช่คือมันก็คงเหมือนกับว่าเออคนต่างชาติที่มาประเทศไทยเนาะแบบคนไทยก็จะอาจจะยังพูดภาษาเขาไม่เก่งก็แบบไม่กล้าเข้าไปหาถ้าเขาพูดภาษาไทยได้มันก็จะทำให้แบบเออเป็นเพื่อนกันมากขึ้นได้ง่ายขึ้น
อืม ใช่เห็นด้วย
แล้วแบบตอนอยู่ที่นู่นได้เที่ยวไหนบ้างได้เที่ยวแบบว่าทั่วยุโรปเลยไหม
ก็ เที่ยว คือเที่ยวเยอะมากค่ะ คือถ้าในฝรั่งเศสเองเนี่ยก็แบบไปหลายภูมิภาคนะคะแต่ว่าในประเทศอื่นในยุโรปก็ประมาณน่าจะสิบสี่ประเทศโดยประมาณนะคะก็คือไปค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าเออเพราะว่าเหมือนฝรั่งเศสเขาจะมีช่วงวันหยุดที่มันมีหลายช่วงอะไรแบบเนี้ยเราก็เหมือน
อืม
manage เอาเองบริหารจัดการว่าเออถ้าช่วงไหนมันไม่ตรงกับสอบหรือว่ามีงานที่ต้องทำอะไรแบบเนี้ย ถ้าช่วงไหนพอไปได้แล้วก็ก็ไปเลยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะแบบว่าได้ไปเรียนรู้ เอ่อประเทศอื่นๆที่เรายังไม่เคยไปมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์ทั้งแบบโหดๆก็มีค่ะแล้วก็แบบสนุกสนานก็มีค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบทุกคนเที่ยวเยอะมากเลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้เที่ยวเลยตอนอยู่ที่นู่นถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนๆหลายๆคน <laughs> ทุกคนแบบบางคนไปไปครบเชงเก้นอะขาดแค่ไม่กี่ประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเอาเวลาที่ไหนมาเที่ยวเนี่ย
<laughs> อ๋อ เออ
<laughs> แต่ว่าดีนะดี คือแบบอยู่ฝรั่งเศสแล้วมันเที่ยวสะดวกเนาะแบบหลายๆเมืองก็นั่งรถไฟไปได้แบบ
<laughs> ใช่
ตั๋วตั๋วเครื่องบินก็ถูกถ้าสมมติบินไปเงี้ยตั๋วเครื่องบินบางทีถูกกว่าตั๋วรถไฟ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ถูกมากแล้วก็ยิ่งถ้าเราเป็นนักเรียนนะคะเราจะแบบได้ส่วนลดอะไรพวกเนี้ยเยอะมากแบบคุ้มมาก
ก็คือถ้ามีโอกาสไปต้อง ต้องใช้ให้คุ้ม
ค่ะ ต้องใช้ให้คุ้มค่ะถูกต้องค่ะถ้ามีวันหยุดเมื่อไหร่เราต้องใช้ค่ะ
แล้วแบบหลังเรียนจบแล้วพิงกี้ก็กลับมาไทยเลยหรือเปล่า หรือว่าทำอะไรต่อ
ก็คือ อ๋อค่ะก็พอดีว่าเอ่อทุนฟรองโกไตที่พิงกี้ได้อะค่ะเขา co กันกับหน่วยงานในไทยนะคะหน่วยงานหนึ่งก็พิงกี้ก็เลยเหมือนกับต้องกลับมาเอ่อทำงานที่หน่วยงานนั้นนะคะประมาณสองปีค่ะเพื่อแบบว่าคล้ายๆว่าเออใช้ทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนึ่งเท่าก็เลยพอเรียนจบแล้วก็เลยกลับมาที่ไทยเลยค่ะ ใช่เพราะว่าเออก่อนหน้านั้นเราก็เลยแบบอาเที่ยวเก็บให้ครบเท่าที่จะทำได้ <laughs> ค่ะ
แล้วก็เอ่อพอเราทำงานแบบว่าโอเคการที่เราได้ทุนที่มันโคกับบริษัทหรืออะไรพวกนี้หรือหน่วยงานในไทยอ่ะมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าจบแล้วเนี่ยมันมีงานรองรับเราเลยก็คือมีประสบการณ์ทำงานทันทีแล้วก็หนึ่งเท่ามันก็ยังโอเคนะไม่ได้แบบ ต้องใช้ทุนนานมากอ่ะ
ค่ะ ใช่
อืม
ใช
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแบบประสบการณ์ของประเทศฝรั่งเศสช่วยในด้านการหางานอื่นๆต่อไปไหม
่ ค่ะเออรู้สึกว่าการที่เราไปเรียนที่ฝรั่งเศสอะช่วยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเออเหมือนกับว่าที่คอร์สเรียนแล้วก็มหาลัยต่างๆในฝรั่งเศสนะคะก็แบบเป็นที่ยอมรับแบบในระดับสากลอะไรเงี้ยค่ะก็คือพอพอเราแบบว่าเออได้ผ่านการเรียนจบการศึกษาที่นั่นมาเนี่ยแบบเวลาเราแบบสมัครงาน อะไรแบบเนี้ยค่ะก็ค่อนข้างจะแบบว่าเออเออบริษัทค่อนข้างยอมรับนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเราแบบรู้ภาษาฝรั่งเศสเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะก็จะยิ่งเหมือนเป็น เป็นกำไรของเราไปอีกต่อหนึ่งนะคะในการแบบว่าทำทำงานหรือว่าการหางานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเอ่อในตัวเนื้องานเองนะคะเออ กฎหมายเกี่ยวกับระหว่างประเทศ หรือว่ากฎหมายด้าน business อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะมี หลายๆส่วนที่เป็น content ภาษาฝรั่งเศสด้วยอะค่ะ ก็คือถ้าเราเหมือนมีพื้นฐานหรือเข้าใจบ้างอะไรเงี้ย
โอ้
มันก็ทำให้เราเหมือนได้ข้อมูลที่มันมากกว่าคนอื่น แบบว่าที่มากกว่าภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มาก อันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับด้านวิชาการเนาะ ส่วนประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอันนี้ก็คือช่วยมากๆค่ะ
แล้วคือตอนนี้ก็ยังได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสบ้างหรือเปล่า
จริงๆเอ่องานก็ไม่ยังไม่ได้ค่อยได้ใช้ไม่แทบไม่ได้ใช้เลยค่ะ ก็ถ้าไม่ได้คุยกับเพื่อนคนฝรั่งเศสก็คือไม่ได้ใช้
อืม
เพราะว่างานจะเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืม
ใช่ที่นั่นทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยก็เลยมาดูช่องของแตงโมนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ลืมภาษาฝรั่งเศสค่ะแบบเป็นช่องที่ดีมากๆ
โอ้
เพราะว่าแบบช่วยสอนพื้นฐานภาษาฝรั่งเศสก็ทำให้แบบว่าเออมีรื้อฟื้นความจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย อืม thank you มาก thank you มากช่วยช่วยขายช่องเราด้วย
ค่ะ
โอเคเราแล้วเอิ่มนอกจากแบบประสบการณ์ด้านการเรียนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการไปอยู่ที่ประเทศประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราบ้างไหมแบบมีประโยชน์อะไรกับการใช้ชีวิตหรือว่า
ค่ะ
เราได้เก็บเกี่ยวอะไรมาทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปยังไงได้บ้าง
อ่าฮะก็ จากหลายๆหลายๆเรื่องที่เจอนะคะก็ประสบการณ์หลายๆอย่างเนี่ยก็ มีทั้งประสบการณ์ที่แบบเออน่ากลัวน่าตื่นเต้นแล้วก็ happy อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเออมีความแบบเออไม่ไม่ไม่เหมือนอย่างที่คิดบ้างอะไรแบบนี้นะคะมันก็ในหลายๆเหตุการณ์เนี่ยที่ทำให้เราต้องแก้ปัญหาต่างๆด้วยตัวเองหรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเนี่ยค่ะมันก็ มันก็ช่วยให้เรารู้สึกว่าเออเราสตรองขึ้น อ่าก็คือว่าเราผ่านเหตุการณ์อะไรต่างๆไปได้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าเออเราได้เรียนรู้แล้วก็เหมือนกับว่าได้มองในแง่มุมที่ดีในแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะว่าแบบเออถึงแม้ว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะแต่ว่าข้อดีของของเรื่องนี้ก็มีอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราก็ได้เรียนรู้อะไรดีๆจากจากในทุกเรื่องนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทำให้เราเปิดกว้างทางความคิดมากๆเลยค่ะเพราะว่า เอ่อโดยเฉพาะในในมหาลัยเนี่ยนะคะเออ คือ professor ที่มาสอนนะคะก็คือเขาจะเชิญ professor จาก คนที่เป็นวิชาชีพนั้นๆมาสอนอย่างเช่นแบบคนที่ทำงานในสหภาพยุโรปหรือว่าเอ่อเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอ่อในศาลหรือว่าในอนุญาโตตุลาการอะไรแนวแนวนี้นะคะที่เกี่ยวกับด้านกฎหมายเนี่ยค่ะก็คือจะเป็น professor ที่แบบเก่งมากๆแล้วพอเขามาสอนเนี่ยคือเขาก็จะสอนแบบไม่ใช่แค่ในตำราแต่เขาจะเอาประสบการณ์จริงของเขามาสอนเนี่ยทำให้เราเออได้เรียนรู้อะไรมากมากกว่าในตำรานะคะแล้วก็ เราก็กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็เปิดรับฟังคนอื่นมากขึ้นด้วยเหมือนกัน ค่ะแล้วก็ เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะคะก็รู้สึกว่าประเทศฝรั่งเศสอะค่ะเขาแต่ละคนเนี่ยเขาค่อนข้างดูแลสุขภาพดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างออกกำลังกายกันก็เลยจากแต่ก่อนที่เราไม่ไม่ค่อยออกกำลังกายแต่พอเราไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆคนไทยเองก็ตามเนี่ยค่ะเขาก็จะออกกำลังกายกันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราอ่ะแบบเริ่มที่จะออกกำลังกายตอนที่ไปเรียนก็คือมันก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดด้วยแล้วก็แบบสุขภาพก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างอันนี้ขอแชร์นิดนึงแล้วกันเนาะว่าแบบ
อืม
เอออย่างเวลาพิงกี้เดินทางไปเรียนเนี่ยค่ะก็ส่วนใหญ่พิงกี้ก็จะปั่นจักรยานแทบทุกวันเลยค่ะใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งก็คือมันได้ออกกำลังกายค่ะสองก็คือว่าบัตรจักรยานเนี่ยค่ะคือเป็น vélo อะค่ะเขาใช้ได้กับทั้ง metro tram แล้วก็ bus ก็คือใช้ได้ทุกอย่างในบัตรเดียวแล้วมันก็ราคาถูกเพราะว่าเป็นราคาแบบ
อืม
student นะคะก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราต้องใช้บัตรนี้ให้คุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากหอพักไปมหาลัยอันนี้คือเป็นหอพักปีที่สองนะคะที่แบบย้ายออกมา
อ่าอ่า
ค่ะก็มันมันก็อยู่ใกล้มหาลัยมากขึ้นก็เลยแบบปั่นไปกลับได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคเป็นสิ่งที่เราแบบได้พัฒนาตัวเองในด้านพวกนี้นะคะ
อืม แต่อยู่ที่นู่นก็คือแบบว่าอยู่ตูลูสด้วยเนาะก็ไม่มีหิมะใช่ปะไม่เจอหิมะ
คือมีเจอนิดนึงแบบตกแบบปล่อยๆไม่ได้หนักมากก็แบบกำลังสวยๆค่ะแบบก็
อืม ใช่
หนาวอยู่แต่ก็ไม่ได้หนาวมากคงไม่หนาวเท่าปารีสอะไรหรือว่าทางตอนเหนืออะไรพวกนั้นใช่
ใช่ก็เลยแบบว่าสามารถอาจจะปั่นจักรยานได้ค่อนข้างสะดวกมากกว่าแบบตลอดทั้งปีอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่
ก็
ใช่ค่ะ
อืมคนส่วนใหญ่ที่แบบว่าไปอยู่ที่นู่นก็เลือกปั่นจักรยานนะคะเพราะว่าก็ค่อนข้างปลอดภัยค่าเช่าก็ถูกกว่า
ใช่
<laughs> ง่ายแล้วก็ได้ออกกำลัง่กายด้วย
ใช ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าแต่ละเมืองเขาก็จะมีเหมือนเป็น vélo ของแต่ละเมืองก็อย่างของตูลูสก็จะเป็น
อืมอืม
Vélo de Toulouse อะไรเงี้ยซึ่งแบบเขาก็จะมีสถานีจอดแบบที่มันไม่ไกลกันมากคือถ้าเกิดว่าสมมติเอ่อรอบนึงเราปั่นได้ไม่เกินสามสิบนาทีอะเราก็ต้องปั่นแล้วก็ไปหาสถานีที่ใกล้เพื่อที่จะเหมือนไปต่อต่อรอบเราอาจจะเปลี่ยนคันก็ได้หรือไปต่อรอบก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็แบบไปทั่วๆเมืองก็ยังได้เพราะว่ามันก็มีสถานีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ดีมากดีมากเป็นระบบที่ในในเมืองที่แบบว่าค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็จะมีแบบนี้ทุกเมืองอืม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็อ่ะสุดท้ายนี้เราอยากจะให้พิงกี้แบบว่าฝากอะไรถึงคนอื่นที่อาจจะสนใจไปเรียนสาขานี้หรือว่าให้คำแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนอื่นๆที่กำลังศึกษาหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับการไปเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศส
ค่ะก็จริงๆนะคะเอ่อตอนตอนเนี้ยค่ะก็มี สื่อหลายๆด้านนะคะที่ทุกคนสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเว็บไซต์ Facebook Instagram อะไรพวกนี้นะคะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าเป็นงานแนะแนวการศึกษานะคะซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะจัดเป็นออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ก็อาจจะเป็นของ โอ ซี เอส ซี ก็ได้หรือว่าอย่างเป็นเว็บไซต์ของ Franco Thai โดยตรงเลยก็ได้นะคะหรือว่าเป็น Facebook ก็มีนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ถ้าเกิด มีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะลองแบบดูว่ามีรุ่นพี่ที่รู้จักไหมที่ที่เคยไปเรียนสาขานั้นอะไรเงี้ยเพื่อที่เพื่อที่เราจะได้แบบคุยกับเขาว่าแบบเออให้เขาให้คำแนะนำว่าแบบมหาลัยหรือว่าคอร์สแบบไหนที่ที่โอเคอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เออ นอกนั้นก็ คิดว่าถ้าเกิดว่าแต่ละคนสามารถเหมือนกับว่ามี list มหาลัยหรือว่า list คอร์สที่เราอยากจะไปเรียนออกมาแล้วนะคะเราก็ลองอาจจะลองแบบ เอ่ออีเมลไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เอ่อเป็นคนรับผิดชอบในแต่ละสาขาวิชานั้นๆดูนะคะเพราะว่าอย่างตอนพิงกี้เองอะค่ะพิงกี้ก็อีเมลไปคุยกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันซึ่งเขาก็ตอบเมลดีมากๆเลยนะคะก็ให้ข้อมูลมาเยอะทำให้แบบช่วยในการตัดสินใจได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าถ้าเรา plan ว่าเราจะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสแล้วเราควรจะเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสไปเลยนะคะยิ่งยิ่งได้เยอะเท่าไหร่จะยิ่งแบบดีมากๆค่ะ
ใช่อันนี้เห็นด้วยจริงๆก็คือเตรียมไปได้มากเท่าไหร่อยู่ที่นู่นก็จะ สบายขึ้นเท่านั้นเนาะ
ใช่ใช่เลยค่ะ <laughs> อ๋อเออมีขอแชร์อีกนิดนึงละกันก็คือว่าอาจจะเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าน่าตื่นเต้นละกันเนาะว่าแบบเหมือนกับว่าปีแรกที่พิงกี้ไปถึงที่ว่าภาษาฝรั่งเศสยังไม่ค่อยได้เป็นช่วงเดือนสองเดือนแรกเนี่ยค่ะก็ เออมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่าเหมือนกับว่ามีโดนวิ่งราวมือถือนะคะอยู่แถวแถวหอพัก
เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนตรงนั้นไม่มีคนเลยเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอม แล้วพิงกี้ก็อยู่คนเดียวแล้วก็แบบมีกระเป๋าเดินทางแบบเยอะแยะแบบเพิ่งเพิ่งกลับมาจากปารีสอย่างเงี้ยนะคะแต่ที่ปารีสไม่เจอแต่มาเจอที่หน้าหอ <laughs> ค่ะก็ตอนนั้นก็คือตกใจมากแต่ว่าโชคดีมากที่ว่ามีผู้หญิงที่เป็นคนชาติอื่นนะคะแต่ว่าเขาอยู่ตรงนั้นพอดีเขาก็เหมือนเข้ามาช่วยเราอะไรเงี้ยก็คือพาเราไปสถานีตำรวจ ซึ่งแบบตำรวจเขาก็ไม่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
อืมอืม
แล้วก็คือเราก็พูดภาษาฝรั่งเศสยังไม่ค่อยได้ก็รู้สึกว่าเออมันแบบสื่อสารยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีที่ว่าแบบผู้หญิงคนนี้เขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็เลยแบบว่าช่วยเราแบบคุยกับตำรวจอะไรเงี้ย ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออภาษาเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะในการแบบใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
ก็สำหรับหลายๆคนถ้ามีโอกาสไปประเทศฝรั่งเศสเราได้เจอเรื่องขโมยหรือวิ่งราวนะคะก็
<laughs>
อันนี้ก็เป็นอะไรที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
<laughs>
เราก็อย่างส่วนตัวเราไม่เคยเจอเลย ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ก็รู้จักเพื่อนหลายๆคนอย่างเช่นพิงกี้ใช่ไหมที่เคยเจอบ้างที่โอเค
ค่ะ
ก็ต้องระวังตัวเนาะระวังตัว
ใช่ใช่แต่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคือมันก็อาจจะแบบเราก็อาจจะผิดด้วยตรงที่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้มีความระมัดระวังเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเราแบบเอามือถือออกมาใช้ในที่สาธารณะอะไรแบบเนี้ยก็คือมันก็จะเป็นที่สังเกตได้ง่ายแล้วก็แบบเหมือนพอไม่ได้ระวังตัวมองซ้ายขวาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่าแบบเออรอบข้างเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องราวได้แต่คิดว่าแต่หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นเพราะว่าคราวนี้เราก็ระวังตัวเต็มที่ค่ะแล้วก็ค่อนข้างทำตัวกลมกลืนกับคนท้องถิ่นอย่างเช่นแบบว่าการแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยก็คือทะมัดทะแมงขึ้นแล้วก็คือ
อืม
จะไม่ได้ทำตัวเหมือนกับว่าเราแบบเป็นนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ที่นั่นมานานแล้วอะไรทำนองนั้นก็โอเคค่ะก็อยู่มาได้ <laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราโตขึ้น
ใช่ ใช่ถูกต้องรู้สึกว่าเออเราผ่านมาได้เราก็รู้สึกสตรองขึ้นมากค่ะ
<laughs> ก็ยังไงนะวันนี้ก็ขอบคุณพิงกี้มากๆเลยที่มาแบ่งปันประสบการณ์กับทุกๆคน
<laughs>
แล้วก็กับเราด้วยก็ได้ข้อมูลใหม่ๆได้รู้จักพิงกี้มากขึ้นเช่นกัน ยังไงก็ ขอให้แบบว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็ถ้า ถ้าน้องเพื่อนๆพี่น้องๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับการเรียนต่อสาขานี้ก็คือเกี่ยวกับด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ก็สามารถเขียนถามไว้ได้เช่นกัน เดี๋ยวโมก็จะไปถามพิงกี้มาให้หาคำตอบมาให้นะคะ
ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ
ได้เลยค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเช่นกันค่ะ Merci d'être là. À la prochaine.
แม็กซี่ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากนะคะโม